สวัสดีครับพบกับผม eighth-feb วันนี้เรามาต่อกันในที่ EP 6 ครับใน FIFA20 Player Mode ใน Argentina Challenge ของเราครับก็หลังจาก EP นี้ไปผมจะปรับเป็น World Class แล้วครับก็เดี๋ยวถ้า stat เพิ่มอีกผมก็จะปรับให้มันยากขึ้นเข้าไปอีกครับแมตช์ต่อไปเราจะพบกับ Real Betis ก็เดี๋ยวไปซ้อมกันก่อนครับ Let's go ส่งกันบ้านครับ A ทุกตัวเหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าใน EP ที่แล้วเหมือนเราจะปลดล็อก trait ได้นะเป็น Second Wind ครับใน 80 นาทีสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มความอึดให้เราครับแล้วก็เราได้ Outside Foot Shot มาก็เป็นการยิงด้วยเท้าด้านนอกครับก็ ไปครับพบกับเบติสหลังจากกลับมาจากช่วยทีมชาติครับก็เหมือนเดิมครับ stamina เราไม่เต็มคนเดียวครับเพราะว่าเราเพิ่งไปลุยทีมชาติมาก็ถ้าผมชัวร์แล้วว่าชนะผมจะขอเปลี่ยนตัวเองออกครับ Let's go วิลเลียมครับแทงไปที่ เปเดรซ่าตบเข้ากลางไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็แย่แล้ว ยกระดับบอทครั้งแรก ก็โดนรับน้องก่อนเลยครับ ที่เราครับไหลให้ปาเลโคแล้วยกเลยครับ โอ้โหเฉียบขาดมากครับลูกนี้ ใบไม้ร่วงครับโครงการฝากเพื่อนยิงฮะ เนี่ยครับดูด้วยมุมกล้อง360องศาครับสวยงามจริงๆครับลูกนี้ เฉียบ แซดป้ายมาที่เราครับไหลต่อให้กูเดสไม่ใช่โฟเรนซี่ ขอบอลหน่อยเพื่อน มาแล้วเข้าซ้าย มาแล้วครับลูกแรกใน บอทระดับ World Class หลังจากที่ตื้อครับบอกตรงเลยว่าเกมนี้ตื้อมากครับ หาโอกาสยิงได้ไม่เท่าเกมวันก่อน หลักแซดม้วนมา ที่เราลองส่อง ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับเพื่อทำการเก็บแรงไปใช้ในแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปครับ ไปเช็คผลงานกันหน่อยครับว่าหลังจากเราออกมาแล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับก็เหมือนเดิมครับจบ 2-1 ก็คว้าชัยได้ครับเก็บ3แต้มได้แมตช์ต่อไปพบกับเชลซีครับในยูฟ่าครับตอนนี้เราก็หัวตารางเหมือนเดิมครับก็เดี๋ยวไปซ้อมมันก่อนครับ Let's go ส่งกันบ้านครับก็เอทุกตัวเหมือนเดิมครับแมตช์ต่อไปพบกับเชลซีครับเป็นทีมใหญ่ทีมแรกนะในบอทที่ระดับยากขึ้นไปอีกไม่เหมือนแมตช์ที่ผ่านมาครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไหวไหม Let's go มาเพื่อน ที่ซิมบาฟ วงกลับมานี่ขอลอง ติดครับเราคืนมาได้ นี่เอาอีกครั้งวนเอาจาน ได้ฟรีคิกครับ ฟรีคิกระยะหวังผลครับแต่แมตช์นี้ลูกพี่เราไม่ได้ลงนะปาเลโค ลากาเซต ฟรีคิกอีกครั้งครับกับลากาเซต ลูกนี้ว่าไง หยอดนิ่มๆครับเกป้าบอกไม่มีปัญหา ได้สวนครับไป ฝึก speed มาเยอะครับ ลากาเซต โอ้โหเหนื่อยฟรีอีกแล้วกู โคเดสมาที่เราครับ ให้ไปที่หลักแซดคืนมาให้เรา หลักแซด โคเดสแล้วจาน โอ้โห ก็หลังจากนี้ผมจะขอเปลี่ยนตัวออกแล้วนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การเข้ารอบยูฟ่าเราตอนนี้น่าจะเกิน 80% แล้วครับแล้วทีมเรานำอยู่ด้วยผมคิดว่าควรเก็บแรงไว้เล่นในแมตช์ต่อไปดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเช็คผลงานหน่อยครับว่าสกอร์จบที่เท่าไหร่โอเคครับ 1-0 ก็ยังดีครับที่ชนะแถมเราได้การพักไปในตัวด้วยครับแมตช์ต่อไปพบ BRL ครับโอเคครับตอนนี้ stamina ขึ้นมาเกือบเต็มแล้วครับเราจะได้โชว์ฟอร์มแบบเต็มที่สักทีครับ Let's go ซิมบามาที่เราครับโอ้โหแล้วช่องเปิดช่องมันเปิดช่องมันเปิดเข้าซ้ายด้วย มาเพื่อน มาที่เราได้เหลี่ยมปั่นมันได้เหลี่ยมปั่น เฉียดอีกแล้ว วนหนีกันครับ ให้ไปที่โกเมสมาที่เรา ไหลให้โกเมสยิงเลยเพื่อน ในเมื่อจบเองมันยากครับเราต้องรับบทเป็นนายแอสซิส มาเพื่อน รอที่แอสซิสอีกสักลูก มา ได้บอลครับ ให้ไปที่ลักแซตส่งต่อให้กาเมโล ที่เราครับ คืนเพื่อนไป เอ้าโอ้โหภาคไม่ทันครับบ่องตรง นี่เราครับลักแซตคืนเราเข้าซ้าย กดลูกนี้ไม่ตรงกรอบ และกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับทำให้บาเลนเซียชนะเบียเรลไปที่1-0สถิติหลังเกมครับก็ แอสซิสต์1ครับ ส่งบอลสำเร็จ 89% ครับ แล้วก็สร้าง3 key pass ก็ ต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงครับสำหรับบอทในระดับนี้ครับ ก็ผมยังไม่ชินครับ ก็ขอเวลาอีกสักนัด2นัดครับ คิดว่าจะกลับมาเล่นได้กระหน่ำเหมือนเดิมครับ ขออนุญาตดูปฏิทินก่อนครับว่า เรามีแข่งถี่ไหม เราจะได้บริหารเวลาถูกครับว่าเกมไหนเล่นเต็มเกมได้เกมไหนควรเปลี่ยนออกก่อนหมดเวลาครับ ก็เดี๋ยวไปซ้อมมันก่อนครับ Let's go ส่งกันบ้านครับ A ยาวๆ แมตช์ต่อไปเราจะพบกับบารินเลบันเต้ครับ ไอ้ค้างคาวเหมือนกัน ก็ stamina เต็มครับ stat ขึ้นมาที่ 80 แล้วครับ ก็ไปลุยกันครับ เล่นไปล็อกกันทีนึง ไปที่โซนซี่มาเพื่อน ขอลองหน่อย ลักแซด ไปที่กุยเดสแทงให้โกเมส โซเล่โอ้โห คมจริงๆครับคาร์ลอสโซเล่ แล้วยิงโหมุมเข้ายากครับแต่ก็เข้า เนี่ยหักข้อโอ้โห หายไปที่โกเมสครับ ตบมาเพื่อนขวาโอ้โหนี่ไงขวา ออกขวาไป มาที่เราครับ เพื่อนก่อนมาเพื่อนเข้าซ้ายเล่นทาง เฉียบครับลูกนี้ยิงไม่แรงครับแต่ว่าเน้นทางฮะ ก็2-0ครับบาเลนเซียออกนำเลวันเต้ ไปครับจังหวะวิ่ง จังหวะโต้ ใส่วิญญาณยูเซนโบกระชากกระชากผมฝึก speed มาดิกระชาก ชากซัดจัดให้หน่อยโอ้โห ไป ขออนุญาตออกไปพักครับเนื่องจากแมตช์หน้าเราต้องเจอกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับและตอนนี้ทีมนำอยู่ 2-0 คิดว่าคงไม่แพ้ครับก็เลย ขอออกไปพักก่อนครับ เดี๋ยวไปเช็คผลของแมตช์ที่แล้วก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จบ 2-0 เท่าเดิมครับเดี๋ยวมีซ้อมครับเดี๋ยวไปซ้อมกันก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุยแมตช์พบกับอาแจ็ค Let's go ส่งกันบ้านครับ A เรียบ ก็ นี้การคาดหวังใน 4 แมตช์ที่ผ่านมาครับก็ผ่านหมดทุกอันครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกับอาแจ็กซ์เลยดีกว่าตอนนี้เราน่าจะเข้ารอบแล้วแน่ๆนะแต่ตอนนี้ก็เหมือนเล่นให้ครบไปครับ Let's go เจาะไม่ได้เลยครับหาจังหวะไม่ได้เลย มาเพื่อนไหนขอลองหน่อย บอกตรงเลยครับว่าครึ่งแรกเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับมันจะพยายามจะบุกก็ติดพยายามจะแทงก็ติด จะยิงไกลก็ไม่ได้ครับมีมาลูกนี้ครับน่าจะเป็นจังหวะแรกเลยที่เราได้ซัด และสวยมากครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับ เราจำเป็นต้องเก็บแรงไปเล่นในแมตช์ที่สำคัญครับ เกมนี้เราก็ยิงให้ทีมไปแล้วครับก็ออกไปนั่งพัก เก็บแรงไว้เก็บแต้มในลาลิก้าต่อดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คสกอร์หน่อยดีกว่าครับว่าจบเท่าไหร่ จบ 4-0 ครับ สรุปคือ ไม่มีผมดีกว่าใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแมตช์ใหญ่ครับดีแล้วครับที่เก็บแรงไว้ แมตช์นี้พบกับมาดริด นี่ก็คือความคาดหวังใหม่ครับก็เรตติ้งไม่ต่ำกว่า 7.3 สร้าง 1 ประตูแล้วก็สร้าง 2 โอกาสก็เดี๋ยวไปพบ เรอัลมาดริดดีกว่าครับ stamina เกือบเต็มครับดีครับที่เก็บแรงไว้ฮะ Let's go
To be here to watch them again today.
Yeah, these home fans have been treated to some
ทำชิ่งมาที่เราครับเราให้ไปที่โกเมสแทงให้กูอิด เดสโอ้โหขายยาวจัด ที่เราครับ ทำชิ่งกับโกเมสแทงมาแล้วไป ได้อยู่ครับ ส่งดีกว่า
Gol!
เป็นลามอสครับที่พยายามจะหยุดเราครับแต่หยุดไม่ได้ครับแล้วก็ ไหลจดจ่อให้เพื่อน tap in เข้าไปเลยครับ คาร์ลอสโซเล่ฮะผู้ทำประตู บอลลอยมาทางอาซามงไม่มีอะไร ซามงอีกทีครับคาเซมิโร่เซตคืนอาซาซัดซ้าย ไม่เข้าครับ ปวดเข่าเลยครับซีดานบอกเจอลูกนี้ไป ที่อาซาอีกครั้งครับให้ไปที่ตัวแวงเปิดเข้ามา โอ้โห ซีเส้นยืนถูกจุดครับ ไปโค้งมาให้เราครับยก ให้กับ โฟเอนซี่ครับแล้วลักซัด โซเล่มาที่เราครับไหลต่อให้กูเวเดสลูกสูตร2 แอสซิสต์เข้าไปแล้วครับสำหรับวันนี้ ถึงจะไม่ได้ยิงครับแต่ถือว่าฟอร์มค่อนข้างโอเคเลยครับแล้วโอ้โหลูกสูตรอยู่แล้วครับลูกยิงตามน้ำของกูเดส มาให้เราครับฝากให้บาเรโค ลักซัด บาเรโคแทงลูกนี้มาเพื่อนขอใส่สกอร์ และกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับทำให้เราเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไปที่2-0 ชำแหละสกอร์หลังเกมครับก็ชนะ 2-0 ครับเราเป็นคนแอสซิสต์ให้ 2 ลูกเลยครับแล้วก็ผ่านบอลแม่นยำ 82% ครับสร้าง 3 key pass match rating 9.0 ครับคิดว่าน่าจะได้ดาวซันโวนะครับเฮ้ย Man of the Match ใช่ครับก็เนื่องจากว่า ระดับบอทที่ยากขึ้นเนี่ย ผมได้ทำการลดหน้าที่ตัวเองครับจากที่ต้องยิงด้วยเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ stat การจบสกอร์เรามันไม่ได้เยอะเลยครับเราคือกองกลางก็เลยจะไปเน้นแอสซิสต์ให้เพื่อนแทนครับโอ้ทีนี้ว่างยาวๆแล้วครับเราสามารถลง90นาทีได้เกือบทุกเกมนะช่วงนี้ ก็เดี๋ยวไปซ้อมมันก่อนครับ let's go ส่งการบ้านครับเอเรียงเลียงแมตช์ต่อไปเราจะพบกับบายาโดลิดหรือเปล่าใช่ครับบายาโดลิดออกไปเยือนครับ stamina เต็มหลอดครับก็ช่วงนี้โปรแกรมยูฟ่าพักอยู่ครับ let's go
Looking forward to it. I think we're going to have an entertaining tussle here.
A Valencia victory.
แล้วครับพาบอลขึ้น ไป
Got to go with
ให้ไปที่หลักซัด
this particular player,
ให้ต่อกูเดสมาที่เราครับโอ้โหอย่างนี้ไปรอเข้าสูตรเข้า เปิดมุมมาครับ
Put the corner in the middle.
ตูชกออกมาได้มาที่กูเดสมงเข้าไป ไม่มีอะไรมาที่เรายิงเลยแล้วกัน
It was
ลูกนี้เป็นลูกที่ยิงไกลที่สุดในชีวิตเราครับโอ้โห ยิงก่อนถึง
I don't think he had
ในกระโหลกอีก นะ
a chance, you know, to take another touch.
เต็มข้อครับ
He would have been crowded out, so what a decision.
เสียบมุม เข้าสามเหลี่ยมไปเลยฮะ ภูมิใจมากครับลูกนี้
It's not the easiest of managers to work for, I know that.
โค้ชแบบ ว่าปรบมือให้เลยครับ
That's it.
มาที่เราครับ
Up to play on the break.
ส่งขึ้นไปเลยข้อ มาเพื่อน ไปไม่ได้ครับขอวนก่อนไปไม่ได้จริงๆ ไปที่ไปโคครับกูเดส
Spell of play this is, but two goals coming
ม้วนเป็นงูเลยครับลูกนี้มันตันครับไม่ได้ครับต้องฝากให้
so quickly after the other.
เพื่อน
Two goals and two very good goals as well.
ให้เพื่อนซัดแทนครับ
Some great passing and some great
2-0 ครับ ได้สวนครับ ไป
We've had an hour gone here.
วัด speed กันหน่อย
Still 30 minutes left.
ผม train มาหนักฝากให้เพื่อนหน่อยมานี่สวย
Gomez.
ไป
Great ball.
ยิง โอ้ย เหนื่อยฟรีอีกแล้วกู
In the next match in La Liga.
มาเติมขึ้น มา
I think this could be pretty entertaining.
โอเมนให้หลักซักมาเพื่อนโกโอ้ จะงึกจะงักติดติดขัดขัด
Looking good when they attack.
แทงมาลูกนี้กวาดิโอล่าครับจัดซ้ายโอ้โห เป็นญาติฝ่ายไหนกับเป๊ปครับเนี่ย
He'll accept that
เอาคารา ส
he did go just a little bit early, not by much, but he was off.
พาบอลขึ้นมาครับ แทงหรือเปล่าเสียโดน ยึกหลอกทีนึงแล้วโอ้โหกวาดิโอล่าคนเดิมครับ
Keeper's done well to keep that one out.
ใจเกือบหาย มาที่เราครับ
Alvarez,
สับหน่อย
player always,
โรนลโดเข้าสิง
top of his game today.
ยึกก่อน ผมทำอะไรครับเนี่ย
Now as quickly as possible, the home team.
นี่เราครับ หลอกทีนึงให้ฝากเพื่อนลักแซดมานี่ลงโล่ง
Game of the day.
2-0 ครับ เอ้ย 3 แล้ว
Two very well taken goals.
2 ลูกครับ จะลุ้นแฮตทริกได้ไหม เราก็ตั้งแต่ปรับระดับเราห่างหายจากการทำแฮตทริกไปมากพอสมควรนะครับ 21 ลูกแล้วครับในลาลิก้า
Very comfortable margin
โอ้โห
for victory.
ยิงเป็น
Can't really be any comeback.
อะไรอ่ะ ที่เราครับ ฝากไปที่โซบิโนมาเพื่อน ยังส่งไม่ได้มา
Alvarez.
ให้ไปที่แซดดึงหลอกแล้วยกให้กับตาบิซินบา
Oh, great goal
ลูกนี้เป็นการโชว์ คลาสของลากาเซต
Coming in from the right, that was so inviting.
ครับนี่ฮะดึงหลอกก่อนทีนึงแล้วก่อน ยกให้กับดาบิดซินบาไม่ล้ำแน่นอนครับลูกนี้ ก็ซัดเข้าด้วยซ้าย เข้าไป1ตรงครับ เราก็ยังทำแฮตทริกไม่ได้อยู่นะครับแต่เวลายังพอเหลือ หาเพื่อน หิวแฮตทริกหลอกก่อนทีนึงหิวผมหิวแฮตทริกผมหิว อันนี้ไก่เองครับ และกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับ 4-0 ครับสำหรับแมตช์ วันนี้ ชำแหละฟอร์มหลังเกมครับ ก็ วันนี้0แอสซิสต์ครับแต่ว่ายิง2ประตูครับส่งบอลสำเร็จ 90% ครับสร้าง1 key pass เกือบแฮตทริกแล้วครับลูกสุดท้ายดันยิงไม่เข้า ก็ก่อนจะตัดจบ EP นี้ครับก็ตอนนี้บาเลนเซียอยู่หัวตารางครับนำ บาร์เซโลนาอยู่2คะแนนครับแล้วก็ตอนนี้ ค่าตัวเราขึ้นมาถึง30ล้านยูโรแล้วครับเพิ่มมา 1,694% จากเดิมค่าตัวเพียงแค่1ล้านยูโรครับก็เดี๋ยวไปดูดาวซันโวแอสซิสต์กันหน่อยครับก็ยังเป็นเราครับในลาลิก้า21ประตูจาก15แมตช์แอสซิสต์เป็นเมสซี่ครับแต่เราเบียดขึ้นมาเป็นที่2แล้วครับ10ลูกใน15แมตช์ ส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็เป็นเราครับที่เป็นครองดาวซันโวอยู่ครับเป็น8ประตูใน6แมตช์ ก็ส่วนแอสซิสต์เป็นเมสซี่ครับเราอยู่อันดับ8ครับ3แอสซิสต์ ขออนุญาตตัดจบที่ตรงนี้เลยละกันครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ